การฟังธรรมคือการฟังเรื่องราวของความดี ความดีที่แฝงไปด้วยคติที่เป็นกัลยาณมิตรต่อเรา คือช่วยโน้มน้าวจิตใจให้เราถึงกองทุกข์ที่อยู่ต่อหน้า ให้เราเกิดปัญญาพิจารณาทุกข์ เพื่อที่จะปล่อยวางทุกข์นั้นออกไป จิตใจของเราเอาแบบปุถุชนปุถุชน ถ้าไม่มีสิ่งโน้มน้าวฉุดรั้งออกมา ธรรมชาติของจิตมันจะชอบไหลลงต่ำ คือไหลไปสู่ความคิด ความปรุงแต่ง สุดท้ายจิตใจดวงใสๆ ก็ตกไปอยู่ในอ้อมกอดของกองทุกข์ แต่ถ้าหากจิตใจมันได้ฟังเรื่องราวของความดีบ่อยๆ มันก็จะค่อยๆ มีสติ มีสัมปชัญญะ มีอารมณ์ร่วมกับเรื่องราวนั้นๆ พอได้ฟังเรื่องราวของธรรมะ มันก็จะเกิดการพิจารณาตาม คือพิจารณาตามให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อใดที่จิตใจมันยอมรับความจริงได้ มันก็จะมีความรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย เบา โล่ง โปร่ง อุปมาเหมือนกับคนแบกก้อนหินขนาดหนัก เมื่อก่อนก็รู้อยู่ว่าหินมันหนัก แต่มันไม่ฉลาดพอที่จะวางก้อนหินนั้นลงได้ มันจึงแบกไว้บนบ่าหนักๆ อย่างนั้น แบกไป เดินไป เหนื่อยไป